เออเนี่ยต่อยจะเข้าเครื่องบินเลย โอ้ยแมปนี้ ทะเลทราย
แบบนี้สนุก
ถ้าทำไมลงตรงนั้นกัน
อะไรไม่รู้เหมือนกัน
เออใช่ใช่แบบนี้สนุก ถ้ารอดนะ ถ้ารอดอะสนุก Let's go
ต้องหารถ
ชุบ
แบบนี้ต้องมีรถ มีปะ
โอ้
มี
ยเชี่ยเมืองนิดเดียวคนแม่งอย่างเยอะไอ้สัตว์
ตรงไหนอะ
ด้านหลังอะเต็มเลย
ลงเยอะไม่ได้กลัวนะเว้ย
มองเข้าหน้าต่าง
กลัวมันกระตุกถ้าลงเยอะ
พอจังหวะมันแบบเข้ามาแย่งปืน
อืม ผมได้ปืน
เผลอๆมันหมั่นไส้มันไม่เอาปืนมันต่อยหัวทำไง
SKS นี่ปืนหมาปะวะ
ไม่ได้หมาขนาดนั้นนะปืนเฮ้ยเชี่ยคนบอก หมาไม่หมาไม่รู้แต่เพื่อนเก็บไปแล้วหนึ่ง
อย่างเอาอะ มีกระเป๋าปะ
เอาตรงผมเลย
ไม่เป็นไรฝากไปก่อนอุ้ย
เป็นละน่าจะเป็นละตอนเนี้ย
เห็นปะ
อันนี้น่าจะเป็นละ เฮ้ยไหนไหน mark โอเคโอเคผมเอาหน่อยผมเอาหน่อย
เห็นปะผมรออยู่
ยังไม่โผล่ยังไม่โผล่ ผมไปชิดกำแพงหน้า
เล่นทีเผลอนี่หว่า ในโกดังเลย
ไม่เห็นผม
วิ่งออกด้านหลัง
เจอแล้ว ไอ้ช้ายิงไม่โดน
อยู่ไหนอยู่ไหน ผมเอา
อยู่นี่อยู่นี่
หน้าผมหน้าผม
วิ่งออก
สวยสวยสวย
ลง
มึงเล่นไข่มาเล่นมาเล่นจ่าหอยได้เหรอวะ
เจอจ่าหอยมึงร่วงขาอ่อนนะกูบอกเลย
เออ
ขาพับหมดอ่ะ โอ้ยคุณสี่มีแล้ว
อยากได้กระเป๋าอะเก็บอะไรไม่ได้เลย มีปะ
ผมกลับมาใช้ปืนเดิมละมีกระเป๋ามี
กระเป๋าหนึ่งก็ได้ ไหนวะ
อยากหยิบ กระเป๋านี่โทษมานี่มานี่มานี่มาตรงนี้มาตรงนี้ กระเป๋ามานี่กระเป๋ามานี่ เฮ้ยแต่ผมเมื่อกี้ผมเห็นกระเป๋าอยู่นะ
ฝั่งนู้นไม่มีเลย
กระเป๋าไปเอานู่นนู่น นู่นนู่นไปนั่น
โอเคไล่แล้วละได้แล้วครับ เฮ้ย
ไออันนี้คนใช่ไหม
ไม่รู้
ว่าเราไม่ออกไหนคนในบอท
อยู่ไหนอะ
นี่ปสองปสองอยู่นี่ปสองอยู่นี่ในนี้ในนี้
ไม่ได้แล้วครับได้แล้ว เราต้องเคลียร์ตี้นี้แล้วก็ฟาร์มแบบค่อยๆวิ่งเข้าวง อยู่ไหนอะ
ยังไม่เห็นใน
เฮ้ย
กระจกแตก
เพื่อนเพื่อน
ไม่ได้ยินอย่างนี้แสดงว่าใช่ตอนนั้นไม่มีกระจกไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย เพื่อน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 ไหน
เจอ
สวย
ลวงหนึ่งอุ้ยเชี่ยดีนะจะฝึกมา
อุ้ยอุ้ยไม่ใช่
อุ้ยไอสัตว์มันก็ฝึกมาเหมือนกัน นี่ตอนนี้
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อะไรอะไร
เปลี่ยนมาแล้วรั้วนี้รั้วนี้รั้วนี้แล้วลงมารั้วนี้
หลังบ้านหลังบ้านคุณคานมานี่คุณคานมานี่คุณคานมานี่
เดี๋ยวต้องคันครับ คันอยู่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 เอาเลยจ่าหอย
เพื่อนอย่าเพิ่งนะ
เพื่อนกูบุกเดียว
หลังหลังเลยหลังเลยวิ่งออกแล้ว
เพื่อนกูบุกเดียวออกซ้าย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 แล้วซ้ายหลังต้นไม้หลังต้นไม้อยู่หลังต้นไม้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูอยู่ผมดูอยู่
อย่าเพิ่งเข้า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 เดี๋ยวเราเข้าพร้อมกันเดี๋ยวเราเข้าพร้อมกัน
อุ้ยวิ่งตัดหน้าปืนสวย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 หมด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 
เกือบตายเกือบตายเกือบร่วง
วิ่งตัดหน้าปืนเฉย ฟาร์มเลยเพื่อนเดี๋ยวรอวงหมดแล้ว
เฉยอยากได้ยา เดี๋ยว
วิ่งตัดหน้าปืน
เฮ้ยเอ้าคุณหกมาอยู่ตรงนี้ทำอะไรเนี่ย อะไรวะไม่รู้เรื่องเลย
ฟาร์มเลยแบบฟาร์มฉ่ำ
แม่งผม แม่งฝึก ไปมา โดนแม่งสเปรย์กลับหมวกแตก เฮ้ยตอนนี้มีคนหก
คน ฮะ
ตอนนี้มีคนหกตอนนี้มีคนหกนี่อยู่นี่คนหกอยู่นี่
ครับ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 มาไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ยตัวไกลยิงเหรอ
เดี๋ยวตอนไหนใครอ่ะเฮ้ยขอวัดหน่อยอยากวัดป่ะ
ไม่มีเสโขบเลย
อยากวัดป่ะ ผมมีไอ้ตรงศพที่ผม mark มี scope
ครับ
ไอ้ตัวไกลตัวไกลอยู่ไหนเนี่ย เสียงอยู่ไกลมากเลยเดี๋ยววะ เฮ้ยเชี่ย
ระวังระวัง
มึงใครเนี่ย ใครเนี่ยเดี๋ยว อุ้ยขอบคุณนะเก็บเสียงให้ด้วย ตอนนี้มีคา98เป๋า 3แล้วเป๋า2ละ
ครับ
เอ้ยเดี๋ยวมันยิงกับใครอ่ะเดี๋ยว เมื่อกี้มันเล็งไปฝั่งเนี้ยมันเล็งไปทิศ300อ่ะ
mark mark เหลือง mark เหลืองปะ scope
ใช่ใช่ตรงนั้นก็scope 6
รถรถ
เฮ้ยเมื่อกี้มันยิงไปทิศ300อ่ะ
รถ mark ผมนะแต่นั่งสองว่ะ
เอ้ยผมสงสัยว่าเมื่อกี้ยิงใครมันยิงไปทิศ300อ่ะไอตัวเนี้ยที่ผมยิงตาย มันหันไปทิศ300อ่ะ
ไม่มีคนมีคน
มันไม่ได้สนใจผมเลย
นี่ไงนี่ไง
มันขึ้น scope
เจ็บเจ็บมาก
ไหน mark หน่อย mark หน่อย mark หน่อย
mark เหลือง mark เหลือง mark ส้ม
หากินเนาะ
mark ส้มใช่วิ่งมาละ
mark ส้ม
เห็นปะมุมนั้นอะ
เฮ้ยเดี๋ยว
สวยโอ
ตูด้แหก
last shot อะ เราเล่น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 
ตูดแหกเฮ้ยนั่นใครอ่ะ อ๋อไม่ใช่ที่ต้นไม้ใส่เลยหลอน
ไปยิงเหลือนัดเดียว ต้องหารถนั่งสี่
หัวแตก
โอ้
คุณบอก mark ส้มหันปั๊บยิงตูดแตกเลยร่วง
ผมยิงมันสี่นัดแล้วอะ
ตูดหักเลย ไม่เป็นไรช่วยกัน
ช่วยกันช่วยกันนั่นแหละ มีรถตรงนั้นด้วย
เป็นไปได้อยากได้คลิปเสียง SR มากเลย เปิดเกันไป
เอ๊ะทำไมลงตัวเดียวอย่างงี้วะบอทปะ
บอทแต่ไอ้เมื่อกี้ไม่น่าใช่บอทที่ผมยิงอะแม่งสไนซูมหาไอ้ตัวนี้อยู่
โหลโหลเพื่อนได้ยินเปล่า
ได้ยินครับโอ้เพิ่งได้ยินเพื่อน
ได้ยินครับตัวเอง
อยากได้รถปะครับเพื่อน
ได้รถ อยากได้รถบังคับ อะไรนะ
What the fuck อยากได้รถบังคับ
อ๋อโอเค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 ยิง
ใครอะใครอะ อยากได้รถปะครับ
ยิงยิงเลยครับยิงเลยครับ
เอาเดี๋ยว ไปเลย
ยิงนะยิงนะครับ
ระวัง
ยิงใส่หน้าผมก็ได้ไม่เป็นไร
ยิงนะครับ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
จับไหม
<laughs> เราเล่น
มันมี damage ไหมนะปืนนะ
ยิงเลยครับ
ไปแล้ว ทีนี้ก็โอเคประมาณ
แล้วโล่งจัดด้วยตรงนี้
รอของมาส่ง ไอ้ตรงนั้นก็มีรถนี่หว่ารถอะไรอ่ะ
รถอีแตน
อุ้ยรถนั้นน่าตายมาก
รถอีแตน
น่าตายมากเลยรถนะ
เอ้า
โอ้สโมก เก็บมาด้วย ระเบิดเก็บ ยูลิง
สโมกอะสำคัญ
จริงครับ
แต่สำคัญไม่เท่าเธอ อะไรวะเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
อะไรวะ
หมายถึงเนี่ย ที่เปล่ารถที่ยิงมาใช่อันนี้เปล่า
ใช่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  ไหนวะ
นี่ที่ mark เหลืองอะ
ใช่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  mark เลยขึ้นเลยขึ้นเลย
คุณก็เล่นทางน้ำเนาะ
มาดิ
ลองหัวแตกกันวิ่งไปวิ่งมา แล้วไหนอะรถอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวรอ
นานยังอะ
นานจังวะเพื่อนฮัลโหล
เสียงเครื่องบินก็ไม่มีเลย
ไม่รู้ดิไม่เคยยิงยิงมั่ว
ฮะ
อ้าว
นี่ไงก็รถนี่ไง
เฮ้ยมีมอเตอร์ไซค์คว่ำ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงรถตัวนี้
มอเตอร์ไซค์คว่ำอยู่ ไป
คุณดูสิ
อ๋อนี่คือรถที่มาจาก airdrop
ใช่ใช่ใช่คือมัน
อันนี้การกระสุนนี่การกระสุน
เห็นไหมสีชมพูเห็นปะ
นี่เพิ่มสีเพิ่มสี
ใช่
ของแท้ของแท้เนี่ย นี่เราทำอะไรอยู่เนี่ยจังหวะที่เขากำลังบวกกันเรามานั่งชื่นชมรถมอเตอร์ไซค์สีชมพู
เก็บของขึ้นรถ
เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงรถที่ต้องการ
เอ้า
อุ้ย
แล้วล้มสองด้วยนะคุณป๋องแปง
ร่วงเลย
ไม่น่ารีบล้มเลย
ดีนะมียาใหญ่พกมา ได้จากไอตัวที่ยิงสไนพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม drop กระสุนไว้บนรถดีกว่ากระสุนเขียว
รถแม่งไม่มาแล้วกูว่า
มันดรอปได้ด้วยเหรอ
ได้ได้ได้เห็นไหม กดดู
เฮ้ยเออว่าไอ้เหี้ย
เป็นไง
ทำได้ไงวะ
โคตรจังอ่ะ
ปีนเลย แล้วเราจะเล็งเขาทำไมเนี่ย ไปแล้วก็
Let's go Let's go
เฮ้ยใจเย็นเพื่อน
เอาโทษทีโทษที
ถ้าทำไปทำมาผมเผลอกด F นี่เป็นไงเนี่ยรถขณะวิ่งประมาณ100อ่ะมันถึงไหมวะไม่น่าถึง
ไม่ คนล้มสามอ่ะคุณก็แบบเหมือนวงห้า ประมาณนั้นอะ เอ้ยคุณ
โอ้ย อันนั้นรถมอไซค์แล้วจ้ะเฮ้ยคนหรือบอทวะตรง mark ตรง mark mark เหลือง mark เหลือง
ไม่เห็นเนินวะ
มีคนนึง มีคนนึงเมื่อกี้นี้ มีคนนึง
บอทบอทโอ้ยขวามี มี
อันนั้นวิ่งอยู่เลยปะ จอด
นี่ไง
เออชนแม่ง
ได้ assist ก็ดี
เป็นไปได้ smoke ก่อนนะ
เดี๋ยวนะ อันนี้คือฟาร์มเหรอ แบบโล่งจะจัดอ่ะ เห็นไหมเห็นไหม
โอ้ Jesus Christ ไปเลยไปเลยไปเลย
เห็นปะ เอาเอา
ไปเลย ไปเลย ไปเลยไปเลย มันขึ้นไม่ได้เฮียมันขึ้นไม่ได้
เฮ้ย
หาที่มีบ้านหาที่มีบ้านเล่นหาที่มีบ้านเล่น
ขวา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 มีขวามีขวามี
โอเคโอเคหาที่มีบ้านเล่น ใจเย็นเลย อย่า panic จะเล่นใกล้ๆมันเลยเหรอ
ตรงนี้ได้ไม่มีคนตรงนี้ไม่มีคนไม่มีคนไม่มีคน สวย มีรถมามีรถมาด้านหน้า
รถมารถมารถมา
ยัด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 มันยัดมันยัดมันยัด
ไปยัดยัดออกออก
เฮ้ย
ไอ้ตรงไหนมันยิงมาวะเดี๋ยว เอ้าเจอกับตีด้านหน้าแทน
นี่ไง เจอต่อปะ
น่าจะใช่ ผมดูด้านหน้าอยู่ ไม่ อะไรจะเหมาะเจาะขนาดนี้ พาราไดซ์เหรอเอ้ยไม่ใช่พาราไดซ์ทำเชื่อเหรอเอสพาเลต
เออ
อยู่ในพาเลต เฮ้ยมีเสียง
รถมาด้านหลัง
รถ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
มาแล้ว
ออกขวาไปละ
ออกมาแล้ว โอ้ช่างห้านักไอ้โผล่มายิงในรถ
ห้าวจังวะ
เผื่อมันเล็งอยู่นะระวังนะ
มันจอดมันจอดมันจอดระวังนะ
อ๋อเหรอ
เห็นไหมมันวน
ผมไม่เห็นว่ะ
มันวนมันวนมาแล้วมาแล้ว
ซ้ายมือใช่
มันอ้อมซ้ายอ้อมขวามานี่อ้อมมาฝั่งนี้
เราขึ้น รถก็ได้ขึ้นรถก็ได้
ไปปะไปปะ
มีข้างในมีข้างใน
ไปเลยไปเลย ไปเลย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  แป๊บ
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยตรงไหนตรงนั้น
เดี๋ยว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  สโมกฝั่งนู้นฝั่งนู้นไกลยิง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
mark เลย mark เลย
เจอหลังหินหลังหิน เจ็บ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 อยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่
ตรงไหนตรงไหน
เจ็บอยู่ หลังหินหลังหินทิศ110มีหินเดียว หินก้อนแบบทึบๆหน่อย
โอเค
ประมาณ ไหนวะ
โอเคโอเคเห็นแล้ว
เดี๋ยวผมขอ
เจ็บมากน็อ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 ก
เล่นผมขอเล่นมัน อ๋อเกียร์ล่วง สวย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  ไม่เอาผมไปแล้ว
บอกแล้ว
โดนผมไปทีนึงอะ
ทำเพื่อนกู โอ้โถเอ้ย
มีอีกมีอีกมีอีก
ที่ผายมองไม่เห็นไอ้เหี้ยควันเยอะเกิน เชี่ยควันเยอะเกิน
ดูนี่ดูนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอนะเดี๋ยวมันโผล่แน่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอ้ยบ้าไปแล้ว
เออ
ผมรอเล็งเลยเล็งรอเล็งรอดิ
ตรงไหนวะ
อ๋อเจ็บ เจ็บ มันโยกมาหลังซ้ายมันโยกมาหลังซ้ายมกมกมก
ลงหนึ่ง ลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่ง หนึ่งหนึ่งตัวหนึ่งตัว
สวยสวยสวย หินฝั่งซ้ายหินฝั่งซ้าย
หลังต้นไม้ซ้ำอยู่ซ้ำอยู่
หินฝั่งซ้าย ขอบคุณมากเพื่อน
ซ้ำหลังต้นไม้อยู่
กำลังจะขี่รถเลาะสวยสวยสวยตาย
เจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บหลังต้นไม้
โอเคโอเคโอเค
เจ็บเจ็บอีกตัวหนึ่งเจ็บอีกตัวหนึ่งเจ็บ เดี๋ยวละเดี๋ยวละ โผล่หลังมามึงหลังแหกแน่ เจ็บ
ระวังระวังระวัง
โดนตัว
red zone
เรากลัวที่ไหนอะ
เราคนดีไม่ได้คนบาป
จริงครับ ผมชาร์จนะผมชาร์จนะ หลังนี้ละหินนี้หินนี้นี่
เล่นเลยเหรอ
หินนี้หินนี้หินนี้ละ ไอสัตว์
ผมล็อกให้ ตายหมดยัง
ได้จริงมึงโผล่ดิอีกรอบนึง
ผม
ยังเจ็บเจ็บเจ็บหมดเจ็บหมด
ล็อกให้อยู่ล็อกให้อยู่ล็อกให้อยู่
แม่งเอ้ยยิงโดนตัวพอดี โหเข้าไม่ได้เลยเข้าอย่างนี้เจอหินแน่นอน
ไม่ได้ไม่ได้
เข้าอย่างนี้ผมเจอหินแน่นอน
อยู่หลังหินอันเดิมเหรอครับเพื่อน
ก็หมวกน่าจะไม่เหลือละมันแตกไป2 รอบแล้วตอนนั้นนะหมวก
อยู่หลังหินเดิมใช่ไหม
หินเดิมไม่รู้ผมไม่แน่ใจ
ใช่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 สโมคขึ้นละใช่ใช่ระวังระวัง ละบนหินเลยบนหินบนหินบนหิน
เฮ้ยผมจะปา เน็ตผมจะปาเน็ต
บนหินเลย
ผมจะปาเน็ตผมจะปาเน็ต
เฮ้ย
Find the hole
ขึ้นมาแล้วสวยเจ็บ
Find the hole
เจ็บเจ็บ น็อกสวย
ลงหนึ่ง
ชาร์จเลยชาร์จเลย
อยู่หลังหินนี้หินนี้
ดูอยู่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 
หินนี้ ผมเข้ารูผมเข้ารู
ระวังระวังเด็ดเพื่อนระวังเด็ดเพื่อน
เดี๋ยวละ
หินเหลือง
สวย
หินเหลืองอ่ะหินเหลืองอ่ะ
ลงหนึ่ง
เฮ้ยน็อก
เชี่ยมองไม่เห็น เฮ้ยแฟดมองไม่เห็น
สวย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 
โอ้ยสุดยอดครับหมดตี้
หมด
มาเล่นอะไรกับ
เอ๊ะกระสุนไม่มี <laughs> กระสุน เอ๊ะกระสุนไม่มี
เฮ้ย มาเล่นอะไรกับตี้เราวะ
กระสุนไม่มี เหี้ยตีเราแม่งก๊อต <laughs> กระสุนไม่มีแม่งชาร์จเขาลืมดูกระสุนเหลือ10 นัดดีนะยิงล้ม
เออมีใครเจอไอ้ที่เก็บปืนหลายช่องบ้างไหมครับ
ไม่เจอครับผม
โอ้แย่จังเลย
ผมใช้
เฮ้ยบนเขาบนเขาบนเขา
ไม่เป็นด้วย
บนเขาบนเขาบนเขา
ไหนไหนมากเลย
บนเขาบนเขา เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ โน่นโน่นโน่นตรงเครื่องร่อนเครื่องร่อน
เห็นเห็นเห็นเยอะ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 
โดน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 ตัวทีนึงโดนตัวทีนึง
เยอะย้อยเลยเยอะย้อยเลย
ยังไม่มีรถ
โดนนัดหนึ่ง
ซ้ายไงวะเนี่ยเฮ้ยออกซ้ายเฮ้ยเดี๋ยวดูแมปก่อน เฮ้ยออกซ้ายได้ออกซ้ายได้หรือจะออกขวาดีวะ
โดนโดนโดนมันมีตัวล้มละล้านล้านล้าน
ออก โอเคโอเคโอเค
ผมล็อกอยู่ผมล็อกอยู่
ผมค่อยๆเดินผมค่อยๆเดิน ผมค่อยๆเดิน
หิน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 ตรงนี้หินตรงนี้ mark เหลือง mark เหลือง mark ส้ม
โอเค
mark ส้มวิ่งอยู่วิ่งอยู่
ผมเดี๋ยว ผมขึ้นเนินนี้ผมขึ้นเนินนี้เดี๋ยวผมขึ้นเนินนี้เดี๋ยวผมขึ้นเนินนี้
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
อุ้ยมุมอุ้ย มุมผมไม่เห็นหมดเลยจริงไว้รอไว้รอไว้มุมผมไม่เห็นหมดเลย
โดนโดน
เฮ้ยซ้ายมือมีรถว่ะ
วิ่งไปนู้นวิ่งไปหินมาร์คส้ม
โอเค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  ผมประจำตำแหน่งแล้ว
เฮ้ยมีรถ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 หลังคุณ
มีใครอยากได้คูณหกไหมครับ
คุณ ซ้ายคุณปิงปอง
นั่นน่ะนั่นน่ะ วิ่งกลับวิ่งกลับตัวหนึ่ง เต็มหลัง แล้วมันโดนยิงอยู่มันโดนยิงอยู่
mark เลย mark เลย ตรงนี้ตรงนี้ ลาดลาดลาด
มันล้มมันล้มหมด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 
มีหินด้วยมีหินด้วย วงเบียด สวยสวยตายแล้ว มีหินหลังหินหลังหินอีก
นี่หิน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 นี่
ไปก่อน move ซ้าย
เดี๋ยววิ่งสู้วงเว้ย
move ซ้ายวงวงวง
เฮ้ยมันมีเสียงรถนะอย่าลืมนะ
ใช่มีรถมีรถ
เฮ้ยรถเลยสปอร์ตเหรอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะให้ผม ให้เพื่อนเข้าวงก่อนใช่
โอเคโอเค ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ ยิงเดี๋ยวงานงอก เนี่ยเขาเนี่ยกำลังดีเนี่ยเล่นเขาเนี่ย
มันกำลังขึ้นมามันกำลังขึ้นมาอย่าเพิ่งยิงนะแป๊บนึง
ได้ได้ได้
ขออนุญาตปั๊มยาก่อน
ผมวิ่งเรื่อยๆนะผมวิ่งเรื่อยๆเอ้ยมีคนลงมีคนลง
มีคนโดดล้มลงมา ยิงได้ยิงได้ยิงได้เล่นเลยเล่นเลยเล่น
โอเคโอเค ผมขึ้นเนินผมขึ้นเนินผมขึ้นเนิน เดือดจัด อะไรวะเนี่ย เฮ้ยรถหลังเรานี่หว่าไอ้เหี้ย
รถ
วิ่ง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 
โอ้โหหลังเราไอ้สัตว์อยู่นี่ ผมหลบแล้วรอดแล้วรอดแล้วผมรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
มุมนี้มุมนี้ mark ส้มขึ้นไป mark ส้มแล้วขึ้นไป mark
เห็นปะเห็นปะ mark เหลือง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 ข้างคุณเลยข้างพวกคุณเลย
ไหนวะ
ข้างพวกคุณเลยเดี๋ยวก่อน
ระวังระวังซ้ายระวังซ้ายเพื่อนระวังซ้ายเพื่อนเพื่อน
เดี๋ยวตัวนี้ก่อน
สวย
ลงหนึ่ง
เพื่อนระวังซ้ายระวังซ้าย mark เหลือง
เอา mark เหลืองไหมเอา mark เหลืองไหมเอา
ใช่
mark เหลืองไหม
ไปเด
mark เหลือง mark เหลืองเหลือตัวเดียว mark เหลืองเหลือตัวเดียว
ไปเดไปเด
snipe snipe snipe
เฮ้ย
เจ็บเจ็บเจ็บ
ข้างรถข้างรถเจ็บมากเจ็บมาก
เฮ้ยผมยิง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 
ก็เหลือเจ็บมาก
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากยิงเลยยิงเลย
ได้ยิงได้ยิงได้ยิงได้
รถเลยตรงรถเลย
ผมอ้อมผมอ้อมล็อกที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 ผมอ้อมอยู่ล็อกล็อกล็อก
สวย
โอ้ไม่โดนมาโทษเลยเพื่อน
ตัวไกลยิงว่ะเพื่อน smoke smoke
ล็อกทีล็อกที ล็อกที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 
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
ผมไม่มียาว่ะโอ้ เล่นไปเล่นไป
ผมรอสมองหมด
เล่นไปเล่นไป เฮ้ยเอาเนี่ย
ลงหนึ่ง
ตรงรถมีตรงรถมีรถเลยวิ่งรถละ ตัวเดียวตัวเดียวใช่
เฮ้ยเชี่ยอะไรวะ หลังยิงมาเหรอ
เฮียตัวไกลยิงใช่มันยิงผมน็อกไปแล้วอะ หลังหินมีหลังหินมีใช่ใช่ใช่
เฮ้ยหลังหิน โปรเกเนต
แม่ง
ติดวงติดวงติดวง จะล้มจะล้มจะล้มตัวโอ๊ยเชี่ยชาร์จแล้วตัวชาร์จผมชาร์จผม
ชาร์จเลยชาร์จเลยเพื่อนเล่นเลยเล่นเลย
ไป
สวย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 ขับรถไปละ
เค smoke smoke ใน smoke ใน smoke รถไม่มีรถไม่มี
สวยสวยเฮ้ย แม่งมีคนแจมมาเพื่อน
มีที่อื่นมีที่อื่น
สวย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 
เออ
ว้าเรียบร้อยมึงตายหมด
ร้านนอกวงร้านนอกวงนอกวง
หมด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 
โอเคโอเคไป
หมดแล้วหมดแล้ว
ไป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 
โอ้ยเข้าวงก่อน
มีรถมามีรถมาสวย
รถจากเขารถบนเขารถบนเขา
ไปข้างบนข้างบนข้างบนบนเนินบนเนินบนเนิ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 น
รถลูกสองศูนย์ รถลูกสองศูนย์
ตัวเดียวยางแตก
บนเนินบนเนิน
ยางแตกแล้วเพื่อน
รถระเบิด
ตัวเดียวสวย
นี่นี่นี่เออนั่นแหละนั่นแหละที่ยิงอ่ะที่ยิงอ่ะที่ยิงอ่ะ
สวยสวยสวย
โอ้โหเต็มหัวเฮีย
เต็มหัวดีเพื่อนยิงเจ็บไปแล้วอะ
เฮ้ย มก
airdrop ตรง airdrop
เฮ้ย ไม่นับดิ
เออโอเคโอเคสวยสวย
เข้าหัวพอดีไม่นับไม่นับ
เออโอเคโอเคโอเค
เฮ้ย smoke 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 หน้าผมหน้าผม125 125
ตัวไก่แม่ง
วิเชี่ยตัวไกลก็มี เฮ้ยเอาหน้าก่อนเอาหน้าก่อน บวกอยู่บวกอยู่หน้าบวกอยู่ ไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ระวังซ้ายระวังซ้าย
เฮ้ยวิ่งแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งแล้ววิ่งแล้ว ตัวด้านหน้าวิ่งแล้ว โอ้ยเฮียระเบิด
หลังต้นไม้หลังต้นไม้สวยมันโดนมันโดนยิงมันโดนยิง
อุ้ยหัวแตกเรียบร้อย
เห็นไหมเห็นหน้าคุณว่าเออโอเคโอเค
แล้วเจอแล้วผมเจอตัวไกลแล้ว ผมต้องมีมุมผมต้องมีมุมต้องหามุมก่อน เอ้าเฮียแต่มุมนี้มันไม่เห็น
ซ้ายต้นไม้เลยเพื่อนใช่ใช่
อุ้ยตอนไหนมันเยอะจังวะ ตอนไหนกี่ตัวเนี่ย
แม่งแล้ววงมันด้วย
smoke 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 เฮ้ยผม smoke เข้าผม smoke เข้า smoke เป็นทางแบบ อุ้ยเฮีย
ระวัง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 
แตก เฮ้ยขวาก็มี
เฮ้ยหลัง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  เคลียร์หลังก่อนใช่นอนอยู่นั่นน่ะเออ
เดี๋ยวแล้ว
โอเคโอเค
ล่วงอุ้ยด้านหลังยิงมาเฮียเกือบตายโอ้
น็อกหรือว่าตายเลยวะ ตาย
ไม่รู้ดิน็อกน็อกน็อก
น็อกน็อกน็อก
น็อกดิ
ชิบหายแล้วอยู่ไหนวะ อ้อมเหรอเพื่อนไปเล่นอ้อมเหรอ
เอารถไปเล่นปะมันวิ่งไม่ได้น่ะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วตัวไกลโล่งตัวไกลโล่งอยู่นี่อยู่นี่โล่ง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 อยู่โล่งมากอยู่โล่งมาก
มาร์กเหลือง
อยู่โล่งมาก mark เหลือง ตัวนึงอีกตัวนึงอยู่นู่นอีกตัวนึงอยู่นู่น
วิ่งก่อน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 เออเออวิ่งก่อน
ป่ะเห็นป่ะ โอ้ชิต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  ยังไงวะมึงอ่ะ
นี่ไง
เจ็บ เจ็บตัวนึง
ตายวงวะเพื่อน
เฮ้ยเชี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เจ็บเจ็บเจ็บแล้วตัวนึงเจ็บแล้วตัวนึงกำลังคานเข้ากำลังคานเข้าแม่งซ้ำ
ใช้สมาธิเล่นไปเพื่อนเดี๋ยวพวกเราเงียบไว้ สวยละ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 
จี ทำเดียวแล้วทำเดียวแล้วทำเดียวแล้ว